การพัฒนานวัตกรรมจิตอาสาดนตรี สร้างสิ่งดีสู่สังคม โดยการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิค กลุ่มคู่เดี่ยว Team-Pair-Solo ที่มาและความสำคัญ
พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี
โรงเรียนบ้านทำนบ ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลกันตรวจระมวล อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน ในชุมชนที่โรงเรียนบ้านทำนบตั้งอยู่ มีประชากรส่วนใหญ่ใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาในการสื่อสาร ฉะนั้นจึงทำให้ทางโรงเรียนและนักเรียนคุ้นเคยกับเสียงภาษาและดนตรีพื้นบ้านก็คือวงกันตรึม ด้วยเหตุนี้ทางโรงเรียนบ้านทำนบจึงได้มีอัตลักษณ์ว่าสืบสานวัฒนธรรมไทย มีใจอาสา เพราะเราเชื่อว่าดนตรีสามารถพัฒนาด้านบุคลิกภาพความเป็นตัวตน สามารถพัฒนาอารมณ์ ดนตรีสามารถพัฒนาสติปัญญา ด้านบุคลิกภาพ และอื่นๆที่จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนทางโรงเรียนบ้านทำนบเป็นอย่างดี วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาความสามารถในการบรรเลงซอ โดยใช้การเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคกลุ่มคู่เดี่ยว สอง เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านทำนบ สาม เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานศิลปะดนตรีพื้นบ้านจังหวัดสุรินทร์ และ สี่ เพื่อสร้างนิสัยจิตอาสาและการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ขั้นตอนแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม ปัญหาพัฒนานวัตกรรมจิตอาสาดนตรี สร้างสิ่งดีสู่สังคม โดยการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคกลุ่มคู่เดี่ยว Team-Pair-Solo แนวคิดหลักการทฤษฎี ทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning เทคนิคการเรียนรู้แบบกลุ่มคู่เดี่ยว Team-Pair-Solo วิธีการพัฒนาใช้รูปแบบ พี ดี ซี เอ Plan การวางแผน Do การปฏิบัติ Check การตรวจติดตามคุณภาพ Act การปรับปรุงให้ดี ผลจากการพัฒนานวัตกรรมจิตอาสาดนตรี สร้างสิ่งดีสู่สังคม โดยการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคกลุ่มคู่เดี่ยว Team Pair Solo หนึ่ง พัฒนาความสามารถในการเล่นซอของนักเรียน สอง นักเรียนเป็นผู้สืบสานอัตลักษณ์ของโรงเรียน สาม เป็นการอนุรักษ์สืบสานศิลปะของชาติไทย สี่ สร้างนิสัยจิตอาสาให้แก่ผู้เรียน และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และทรงคุณค่าต่อสังคม วิธีการดำเนินการ การวางแผน ประชุมปรึกษาหารือร่วมกันของผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และตัวแทนนักเรียน สภานักเรียน ในการดำเนินกิจกรรมการพัฒนานวัตกรรมจิตอาสาดนตรี สร้างสิ่งดีสู่สังคม โดยการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคกลุ่มคู่เดี่ยว เพื่อพิจารณาเห็นชอบโครงการ ซึ่งได้รับความร่วมมือและสนับสนุนการทำโครงการเป็นอย่างดี เมื่อได้รับการอนุมัติโครงการ ผู้รับผิดชอบโครงการจึงได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ ผู้รับผิดชอบ เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมแต่ละงาน แต่ละกิจกรรมตามความเหมาะสมสอง ขั้นตอนการทำงาน หนึ่ง จัดตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานด้วยนวัตกรรม จิตอาสาดนตรี สร้างสิ่งดีสู่สังคม โดยการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคกลุ่มคู่เดี่ยว สอง จัดตั้งงบประมาณในการดำเนินโครงการอนุรักษ์และสืบสานดนตรีพื้นบ้าน เชิญวิทยากรมาสอนซอ เพื่อให้นักเรียนมีพื้นฐานความรู้ และสามารถบรรเลงซอได้สาม วิธีการประเมินผล การประเมินผลจากการทดสอบ โดยนักเรียนปฏิบัติการบรรเลงซอให้ครูผู้สอนฟังเป็นรายคน คู่ และรายกลุ่ม สังเกตพฤติกรรมในการเรียน สี่ การปรับปรุงพัฒนา การสะท้อนผล มีการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนดนตรี เป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อเป็นการติดตามผลการดำเนินงาน และเป็นการกระตุ้นให้เกิดความรักในการอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านอย่างต่อเนื่อง ผลงานที่เกิดจากการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน พบว่านักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม คุณลักษณะที่ดี ตามที่โรงเรียนกำหนด และการแสดงพื้นบ้านสุรินทร์ สามารถอนุรักษ์สืบสานดนตรี และการแสดงพื้นบ้านสุรินทร์ ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านทำนบ ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวซอ งานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรม ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบห้า ระดับภูมิภาค สาม นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวซอ งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม นางสาวนภัสสรต่อดอก เป็นที่ปรึกษากิจกรรมบริษัทสร้างการดี โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค สี่ นางสาวนภัสสรต่อดอก รางวัลผลงานนวัตกรรมชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม รูปแบบนวัตกรรม ออนแฮนด์ การคัดเลือกนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในวิถีชีวิตยุคใหม่ ตามโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารได้ใช้กระบวนการบริหารงานเชิงคุณภาพ ส่งผลให้ครู นักเรียน โรงเรียน และชุมชน มีคุณภาพ โดยเฉพาะนักเรียนที่จะเติบโตเป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพในอนาคต และเกิดผลสำเร็จดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก เอวอร์ดส์ เหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง ผู้บริหารได้รับรางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการรางวัลทรงคุณค่า สพฐ ครั้งที่ สิบเอ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ผู้บริหารได้รับรางวัลชนะเลิศ การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง หน่วยงาน องค์กรต่างๆ มีการจัดบรรยากาศ ทั้งในและนอกห้องเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของครู และผู้เรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงาน ทำให้การปฏิบัติงานมีความสมบูรณ์ และเกิดผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านทำนบได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก แอวอร์ดส์ ครั้งที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม รองชนะเลิศ ประเภทประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการจัดการเรียนการสอนระดับชาติ โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง บริษัทสร้างการดี โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง รางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวดโครงการส่งเสริม การจัดการศึกษาแนวพุทธ ด้านการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำความดีเริ่มที่ใจเรา ชื่อโครงการ ซอกันตรึมสู่ปณิธานความดี สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของชาติ โครงการโรงเรียนสุจริต และ สี่ รางวัลระดับดีเยี่ยม โครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ พฤติกรรมนักเรียนที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีส่วนในการสนับสนุนการทำกิจกรรมของนักเรียน ครอบครัวมีรูปแบบวิธีการในการแก้ปัญหาด้านพฤติกรรม และการเรียน นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ผลที่เกิดกับชุมชน จากความร่วมมือของทุกฝ่าย โดยเฉพาะคณะครู ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งผลให้การดำเนินกิจกรรมตามโครงการ ประสบผลสำเร็จ จนได้รับรางวัล ได้รับคำชื่นชมยินดีจากผู้บังคับบัญชา ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับของสังคม และวงวิชาชีพ ทำให้ผู้ปกครองและชุมชน เกิดความมั่นใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษา จึงทำให้เกิดความภาคภูมิใจต่อโรงเรียนและชุมชนเป็นอย่างยิ่ง
แล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงของโรงเรียนบ้านทำนบ ชุดชื่อว่า ซอออเคสตราครับ เชิญครับ
អកណោទីងតងអេអកឡងបងអើយប្រនំដៃលឺកេសាអកណោតងអេអកឡងបងអើយប្រនំដៃលឺកេសាអនជើញទីវបតណទីវតាជូនកលូហើយខ្ញុំសូមថ្វាយគ្រូអនជើញទីវបតណទីវតាជូនកលូហើយខ្ញុំសូមថ្វាយគ្រូ។